นอร์เวย์สร้าง AI ตรวจสอบความเครียดของปลา นักวิทยาศาสตร์จากองค์กรวิจัยซินเทฟของนอร์เวย์ และมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ชีวภาพนอร์เวย์ เปิดตัวเทคโนโลยี AI ตรวจจับการหายใจของปลาแต่ละตัว ระบบ AI นี้ยังไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ ตัวระบบประกอบไปด้วยกล้องใต้น้ำที่จะทำหน้าที่จับภาพปลาในอ่างแบบเรียลไทม์และอัลกอริทึม AI ที่มีความสามารถในการแยกแยะปลาในอ่างแต่ละตัว รวมไปถึงตรวจสอบอัตราการเปิดและปิดปากของพวกมัน โดยอัตราการเปิดและปิดปากของปลาจะสอดคล้องไปกับอัตราการหายใจของปลา ที่สามารถช่วยให้ดูได้ว่า ปลาในอ่างกำลังมีความเครียดอยู่หรือไม่ ปัจจุบันระบบ AI นี้ได้รับการทดสอบ โดยตรวจสอบกับปลาแซลมอนพร้อมกันถึง 9 อ่าง อ่างละ 7 ตัว ผ่านการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำ ซึ่งพบว่า AI สามารถตรวจวัดความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน โดยปลาที่เครียดมักจะกลายเป็นปลาที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นการมีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจสอบความเครียดของปลาได้ จึงถือว่าจำเป็นสำหรับผู้ที่เปิดฟาร์มปลามากๆเลยค่ะ